นี่จะมาดูวิธีติดตั้งนะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปนะครับ ไปไขก๊อกก่อน นี่นะครับก็จะมีอุปกรณ์สำหรับขัน แต่ทีนี้ก๊อกอันนี้ใช้มือได้เลย แล้วก็จะมีหัวต่อให้หกหัว เพื่อให้เข้ากับ ก๊อกฝาเดิมเนี่ยเราก็หมุนออกง่ายๆ นะฮะก็เป็นตัวกรองน้ำใช่ไหมเราก็ เลือกเอาที่มันพอดีกับอันนี้ อันนี้จะเห็นมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเลือกหัว ที่เป็นเกลียวในอ่ะ เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไป เอาให้แน่นนะ โอเค เสร็จแล้วครับ นี่เราก็เอาเครื่องมาเลย ง่ายๆเลย เครื่องมา มีที่ปลั๊กรออันนี้เห็นไหมครับ จะมีที่สำหรับต่อหัวเข้าไป ดันเข้าไป อุ้ย นี่ขันไม่แน่นเนาะ วิธีดึงก็กดออกนะครับ อืม แน่นแล้ว กดเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็มาต่อ ตัวนี้ เรียกว่าไส้กรอง ฉีกพลาสติกออกก่อน
อืมนี่เลยครับ ที่ออก ก็ใส่ลงไป
มีร่องอยู่นะครับ ใส่ให้ตรงร่องก่อน นะครับ จะมีร่องตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็บิด บิด นี่ให้ได้เก้าสิบองศานะครับ ก็ตัวตั้งก็จะตรงนี้ประมาณนี้เลย เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝา อ่ะ แล้วก็เสียบปลั๊ก เสร็จแล้วครับ อ่า เห็นไหมครับ ติดแล้วเมื่อกี้ไฟก็ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ มาดูที่ก๊อก ก๊อกก็จะมีสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ ติดที่ก๊อกน้ำ ถ้าเรากด เราก็เปิดนี่นะ อ่า นี่ไหลมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นก๊อกน้ำปกติ ถ้าเราอยากจะเป็นน้ำกรองนะ ครั้งแรกเราก็ต้องกดก่อนนะ เพื่อ มันจะเป็นสีส้มเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขากำลังเพิ่งเริ่ม เขาก็จะ เราจะต้องเปิดจนสีส้มมันหายไปให้กลายเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตอนนี้เขากำลังดำเนินการเริ่มกรองอยู่ สักครู่นะครับ ได้ยินเสียงน้ำเข้าไปในเครื่องแล้ว อ่า ดำเนินการกรองมาแล้ว ตอนนี้นะครับจะดู อันนี้น้ำที่ยังเป็นสีส้มนะ เขากรองไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน เพราะช่วงแรกก็จะต้องล้างไส้กรอง ล้างน้ำที่อุปกรณ์เศษที่ค้างท่ออยู่ ก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆ อันนี้น้ำอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงนะครับ ถ้าปกติน้ำเนี่ยอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบแปด องศาเนี่ย เขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน ถ้าใช้ไปนานๆก็จะตัดน้ำให้เพื่อรักษาเครื่องนะให้ใช้ได้นานๆ แต่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นก็จะต้องปล่อยให้เขาไหลแบบนี้ไปเรื่อยๆ กดไปสักพักหนึ่งมาดูตรงนี้นะฮะ ก๊อกจะต้องกลายเป็นสีฟ้า อย่างเงี้ยเราถือว่าพร้อมที่จะดื่มได้แล้ว นี่นะครับ น้ำใสบริสุทธิ์เลยนะ ใหม่ๆจะมีฟองอากาศขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ถือว่าปกติ ทานได้เลยนะครับ อืม น้ำก็จะนุ่มๆนะ เนียนๆ เบาๆสุขภาพที่ดี เริ่มต้นด้วยที่เครื่องกรองน้ำ